เพื่อลองสำรวจตัวเองสิครับว่าอาทิตย์นี้การขับถ่ายของคุณเป็นอย่างไร วันเว้นวัน ทุกวัน 3 วันครั้ง 4 วันครั้ง มันมีผลมากๆเลยต่อสุขภาพของคุณนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ขับถ่ายทุกวันนั่นหมายความว่าคุณเริ่มมีปัญหาอย่างแน่นอนฮะหนุ่มมังนั่งเมาส์มาเมาส์เรื่องนี้เองครับแต่คุณอาจจะคิดว่าการที่เราขับถ่ายเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกายนะครับแท้ที่จริงแล้วมีผลมากๆเลยนะฮะเพราะถ้าวันไหนก็ตามที่คุณไม่ขับถ่ายมาเลยเนี่ยหมายความว่าร่างกายของคุณเนี่ยกำลังจะเอาของเดิมๆเนี่ยเข้าไปใช้ใหม่นะครับแล้วคุณจะมีอาการตอนเช้าๆมึนงงปวดหัวไม่สดชื่น สาเหตุเพราะคุณไม่ขับถ่ายหลายคนบอกว่าไม่ขับถ่าย2วันไม่เป็นไร3วันไม่เป็นไรคุณรู้ไหมครับว่าเวลามันสะสมเนี่ยมันยากมากเลยครับที่จะทำความสะอาดทั้งหมดออกมาเพราะมันจะมีของค้างเหลืออยู่แน่นอน ซึ่งมันจะส่งผลให้คุณมีปัญหาสุขภาพ อยากจะแนะนำให้ทุกคนมารู้จักตัวหนึ่งที่เรียกว่า DchoX นี่ ได้รับหนึ่งแบบนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรเขาบอกว่าตัวนี้มีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกนะครับ เจ้าโปรไบโอติกเนี่ยก็คือจุลินทรีย์นะครับที่จะช่วยย่อยนะครับช่วยทำความสะอาดลำไส้เรานี่แหละเป็นจุลินทรีย์ชั้นดี ส่วนคำว่าพรีไบโอติกหมายความว่ามันเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นอาหารของโปรไบโอติกอีกทีหนึ่งในตัวนี้เขาบอกว่ามันมีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกก็คือทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปช่วยในการที่จะล้างลำไส้หรือทำความสะอาดลำไส้ของเราเนี่ยให้มันสะอาดมากขึ้นนะฮะนี่แบบนี้นะครับทุกคนเราก็จะมีซองเล็กๆแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเม็ดเคี้ยวฮะฉีกกันเลย เป็นเม็ดเคี้ยวฮะเพื่อการนี่นะครับทุกคน จะเป็นแบบนี้อันนี้คือซองเล็กๆกินช็อกโกแลตครับทุกคน ไหนเขาบอกเม็ดเคี้ยวลองเคี้ยวกันสิ ขนมเปล่า เดี๋ยวขออ่านทีมันเป็นขนมป่ะ อ๋อไม่ใช่ขนมนะแต่เป็นเม็ดเคี้ยวเพื่อดีท็อกลำไส้นั่นเอง ทุกคน รสชาติดีเป็นเม็ดเคี้ยว เหมือนช็อกโกแลตเลย เขาบอกว่า มันจะมีพรีไบโอติกนะครับซึ่งเจ้าพรีไบโอติกนี้นะครับมันมาจากฟรุกโตโอลิโกแซคคารายนะตัวที่เป็นพรีไบโอติกมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ใครขับถ่ายยากท้องผูกมากๆเลยนะครับบางคนเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการท้องผูกเลยฮะดังนั้นวันนี้นะครับเราต้องมาทำความสะอาดลำไส้กันนะครับชีวิตของคุณก็จะได้สดใสในทุกๆวันวันไหนที่คุณไม่ถ่ายวันนั้นคุณมีปัญหาสุขภาพแล้วนะฮะนี่อยากให้ทุกคนไปชิมดู DchoX ตัวนี้นะครับใครสนใจที่ไบโอนะ เอ้ยทำไมมันแปลกจัง มันเหมือนช็อกโกแลต กินสองเม็ดได้ไหม เม็ดเดียวก็พอฮะแล้วพบกันใหม่ครับหนุ่มมังเรื่องเมาครับ